สวัสดีครับ วิถีช่างวันนี้นะครับ จินจะพามาดูเตาเผาถ่านไร้ควันของตาโตยนะครับ เตาตัวนี้ทำมาจากแกนโลของ หลังคาอลูซิ่ง diameter ประมาณสัก60เซนนี่แหละ เป็นเหล็กหนานะ แต่ว่าเอาแกนโล2อันน่ะมาประกอบ เป็นถังแบบเนี้ย มันไม่ใช่มาจากถัง200ลิตร เพราะว่าถัง200ลิตรทำแล้วมันจะบาง เพราะว่าตาโตยเคยทำเตาเผาถ่านแล้วมันบาง ก็เลยไปได้แกนโลตัวเนี้ย มาจากร้านขายพวกอลูซิ่งก็ซื้อเขามา อันนี้ที่เห็นเป็น สีเงินเงินเนี่ยก็คือ ห่อฉนวนกันความร้อน ประมาณสัก65เซน 65เซนติเมตร นี่สูงประมาณ90เซนติเมตร โอ้แค่ฝาก็หนักมาก นี่ฝา เชื่อมอันนี้ก็กันขอบกันเหล็กหนาแล้วเนี่ย แค่ฝาก็หนักมาก ที่เห็นพวกรอยเชื่อม นี่ตะเข็บรอยเชื่อม เพราะว่า แกนโลของมันอ่ะมันเล็กใช่ไหมแกก็เลยผ่าทีละซีกทีละซีก แล้วก็เอามาประกอบกัน ก็เลยเห็นรอยเชื่อมเยอะเลย ตัวนี้ จะเป็นท่อไฟ ตัวนี้จะทะลุนะเป็นท่อทะลุ ส่วนอันนี้เป็นท่อก๊าซตัวนี้ท่อก๊าซตัวเล็ก คือเวลาเราเผาเราก็เผาจากข้างล่าง ท่อก๊าซมันจะพุ่งใช่ไหมแต่มันออกไม่ได้มันก็จะย้อนกลับไปที่เดิมแล้วก็มันจะดันขึ้นมาในปล่อง ของท่อไฟ หลักการมัน ก็ ดังนั้นมันก็จะไม่มีควันอันนี้ไฟก็จะพุ่งออกตัวนี้จะไม่เอาน้ำส้มควันไม้ เห็นตาตัวว่า ก็ไม่เอา ส่วนข้างล่างเนี่ยจะทำตะแกรงอีกตะแกรงไม่ให้ถ่านไปติดกับ ก้นของเตา ดูความหนาของท่อประมาณ3มิลลิเมตรจะหนากว่าปกติกว่าถัง200ลิตรจะทนความร้อนกว่าก็คือมันไม่ผุง่ายอันนี้จริงก็ถามคร่าวๆแล้วทำไมใช้ฉนวนกันความร้อนแบบบาง อันนี้ตาตัวบอกว่าถ้าใช้แบบหนาที่บางคนก็มีใยแก้วบุเนาะพอความร้อนมันไปถึงใยแก้วมันก็ใยแก้วก็ละลายมันก็ยุบลงไปแกบอกว่าเอาแบบบางดีกว่าแล้วแกก็จะหาเอาสังกะสีหรือแผ่นเหล็กปิดฉนวนอีกทีหนึ่ง ฝาก็บุฉนวนกันความร้อน ดูส่วนนี้ อันนี้เอาแผ่นเหล็ก กล่องประตูม้วนเก่า มันก็เลยมีหลายรอยต่อ3รอยต่อ เอามาจากของเก่าทั้งนั้น แต่เบิ้งเอาลวดมัดนี่สิอยู่บ่ ย่านถือความร้อนในย่านลวดเนี่ย ดีดออกมาเนี่ย กลัวลวดขาด เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ นี่ตาตุยกำลังทำตะแกรงรอง แยกสองส่วนเนี่ย
เออ
ไม่คิดว่าจะเอาเหล็กใหญ่ขนาดนี้จักหุ่นนี่ฮะ
4 หุน12
โมเมนต์
มิล
ใหญ่มาก เรานึกว่าจะเอาเหล็กประมาณสัก2หุ่น
มันก็ไป ความร้อนแหละ
2-3 หุ่นอย่างเงี้ย
ความร้อน
อันนี้เอาเหล็กใหญ่มาก ต้องโอ้ย4หุ่น ตัวนี้ด้านล่าง ใส่ฝาปิดไปแล้วใส่ฉนวนเสร็จแล้ว เนาะ นี่นะครับนี่นะครับ นี่แหละปัญหาเหล็กใหญ่เป็นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวมันก็ดีนะลดความร้อน
เอาเชื่อมเก็บงานครับงานนี้โอ้โห เสียงมันสนั่นจอเขาบอก ควันโอ้ย ยี่ห้ออะไรอย่างวันนี้ <laughs> โกเบ
โกเบโก้
โกเบโก
โกเบโก้โกเบโก้
ตัวนี้คือส่วนของตะแกรงที่อยู่ก้นเตา กันไว้ให้ถ่านไปติดกับพื้นเตา ฝา บุฉนวนก็ยังเห็นอยู่ร่องรอยของฉนวน แล้วก็บุสังกะสีอีก หนักหนักพอสมควร อย่างที่จินบอกก้นมันก็เป็นรูทะลุ ปล่องไฟอันนี้ปล่องไฟ อันนี้ปล่องควันควันจากข้างในแล้วก็จะอัดลงมาแล้วก็วนเข้าไปขึ้นเป็นปล่องไฟ
ให้รู้ก่อน
มันต้องประกอบหลายรอบอยู่ <laughs> รู้คนเดียวไม่ได้ <laughs> หนักจริงๆบอกคำเดียวว่าหนักจริงๆ พ่อบอกพ่อรู้คนเดียวก็ใช่อยู่ก็ทำสัญลักษณ์ไว้อยู่ เนี่ยแต่ก็ลืมที่จะทำขีดไว้ หนักจริงๆ หนักอยู่นะกินยกไม่ได้อะตอนแรกว่าจะทำไอ้ตัวล็อกคราวนี้ไม่ต้องล็อกแล้ว หนักมาก ตัวนี้จะทำเป็นหูสำหรับ ใส่โซ่แล้วก็ชักลอก เวลายกเตาขึ้นเวลาเผาถ่านเสร็จแล้ว ซึ่งจะมีอยู่3หู ส่วนด้านล่างก็จะมีตัวด้ามจับ เพื่อ ยกถัง งัดขึ้น ด้ามจับนี้ ถังงัดขึ้น พอถึงเวลาเผาก็ค่อยหาดินเหนียวดินอะไรปิดๆคือไม่จำเป็นต้องล็อกแล้วดูแล้วหนัก เดี๋ยวค่อยว่ากันไปถ้ามันไม่ดีค่อยปรับแต่งกันไป